เอาละครับวันนี้เราก็ยังอยู่กับเกม Hero's Land GrimLoot กันนะครับก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของซีซั่นวันนี้นะครับผมขอเพื่อนๆเนี่ยสักคนละ1ไลค์นะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้ซีซั่นมันค่อนข้างจะเปลี่ยนอะไรไปเยอะเลยนะแล้วบางอย่างผมว่าเข้าใจค่อนข้างยากเนาะวันนี้นะครับเราก็เลยจะมาอธิบายให้ฟังกันแล้วก็เรื่องแพ็คใหม่นี้น่าสนใจมากๆแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องความคุ้มค่าในการเติมเกมนะครับวันนี้ผมมีร้าน Majestic Shop มาแนะนำนะครับร้านนี้นะครับเป็นร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมไวถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไร้ refund สามารถเติมแพ็คเล็กแพ็คใหญ่ได้ทุกแพ็คนะครับหรือถ้าใครมีปัญหาสอบถามเพิ่มเติมนะครับสามารถ add ไปที่ไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าซีซั่นนี้มีอะไรบ้างนะครับที่อัปเดตเข้ามาตอนนี้ผมได้ทำ quest ทั้งหมดแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วจริงๆใช้เวลาทำไม่นานครับไม่น่าจะถึงชั่วโมงเนาะสำหรับซีซั่น1นะครับตอนนี้จะเหลือเวลาอีก63วันในการเล่นนะครับเราจะไปดูที่ของแลกกันก่อนของแลกพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าพยายามแลกทุกอันเลยนะดีมากๆแต่ที่ให้เน้นๆนะ2อย่างนะครับก็คือพวกนี้ แล้วก็อันนี้ครับ2อันนี้แต่ถ้าขยันนะครับทุกอันเอาให้หมดนะฮะอันนี้ก็น่าสนผู้พิชิตมหาสมุทรนะก็เท่ๆดีส่วนแต้มตรงนี้หาจากไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีหาให้เราเข้ามาที่อัลบั้มซีซั่นนะครับตรงอัลบั้มซีซั่นเนี่ยมันก็จะมีของเยอะแยะมากมายนะครับเหมือนกับหน้าปกติของเราใช่ไหมแต่ตรงนี้มันจะให้เพื่อนๆเนี่ยไปตีบอสเนาะครบกี่ตัวก็จะได้ของประมาณนั้นนี่เห็นไหมฆ่าไปแล้ว2ตัวนะครับมันให้ฆ่า5ตัวเราถึงจะรับของรางวัลทั้งหมดนะครับแล้วบอสตัวนี้ก็มีโอกาส drop อันนี้ด้วย ซึ่งดีมากๆนะพวกนี้ผมว่าดีไม่ดีเนี่ย meta ที่กำลังจะมาเนี่ยอาจจะเป็นอาวุธชิ้นนี้ด้วยซ้ำนะครับส้อมของราชินีเดี๋ยวเรื่องของอาวุธเราไปพูดเพิ่มเติมกันทีหลังเนาะเพราะว่ามันเยอะมากนะครับที่อัปเดตเข้ามาเราไม่ต้องห่วงนะครับบอสตัวนี้แพ้ทุกอย่างนะครับเอาอะไรไปยิงก็ได้ถัดมานะครับก็คือบอสอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน นะครับแต่อันนี้อาจจะไม่ได้ drop ของดีเท่าเมื่อกี้นี้นะผมว่าไอหอกเมื่อกี้มันค่อนข้างจะดีกว่าส่วนพวกนี้นะครับบางอย่างก็ยังไม่เปิดเดี๋ยวมันน่าจะทยอยเปิดเนาะตามวันเวลาบางอย่างก็จะใช้ตั๋วลงนะครับซึ่งผมยังไม่ได้ลงดันเลยวันนี้เมื่อเราฆ่าบอสซ้ำๆนะครับทั้งหมดนี่เราก็จะได้รับโทเค็นสมุดนะครับเพื่อไปใช้แลกของแล้วก็ถ้าเราได้ของก็สามารถนี่มาปลดล็อกตรงนี้ได้อีกอัพขั้นนะครับแล้วก็ได้ตัวโทเค็นเหมือนกันชุดเกราะก็เช่นกันนะครับมีเหมือนกันรู้สึกว่าแหวนต่างหูจะเข้ามาแล้วนะครับพวกต่างหูสร้อยคออะไรพวกนี้น่าจะเข้ามาแล้วเรื่องของ quest นะครับไม่ยากกดจิ้มเดินตามกดคุยแค่นี้ไม่มีอะไรครับเรื่องของการพัฒนานะครับเราจะมาพูดถึงระบบเรือดำน้ำนะครับอันนี้อาจจะเข้าใจยากสักนิดนึงนะฮะตรงนี้นะครับมันจะอยู่ที่เลเวลของเรือถ้าเลเวลสูงเนี่ยเราสามารถดัดแปลงเรือได้แล้วนะ อย่างเช่นตอนนี้ของผมเนี่ยใช้เรือนี้ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเรือสีเขียว นะครับปืนใหญ่ผมก็จะเอาเป็นอย่างนี้ ใช้ได้ประมาณนี้ทีนี้นะครับเรามาดูที่ตรงนี้นะครับในเกมเนี่ยมันคือค่าออกซิเจนนะครับถ้าออกซิเจนเราเยอะเราก็สามารถเก็บของได้เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเรากดคลิกเข้าไปดูมันจะบอกว่าประมาณผมไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณ10นาทีนะครับมันจะเพิ่มขึ้น10แต่อีก15ชั่วโมงมันจะเพิ่มขึ้น 1,000 นะครับเพราะฉะนั้นก็ไป manage ให้ดีๆนะทีนี้เรามาตรง up level ก่อนตรง up level เนี่ยมีของเยอะแยะมากมายให้อัพนะครับหลายคนอาจจะงงว่ากดเข้าไปแล้วทำไมมันมีไส้ในเยอะแยะไปหมดแต่ในแต่ละอันนะฮะ แต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอันเดียวกันหมดเลยนะครับมันลิงก์กันเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเปิดเข้าไปหน้าปืนใหญ่เราก็จะเห็นว่าปืนใหญ่เราเลเวล2นะครับ ไปหน้าเปลือกเราก็จะเห็นว่าปืนใหญ่เราเลเวล2อยู่ดีเห็นไหมแล้วต้องบอกว่าแต่ละอันเนี่ยมันมีข้อดีของมันด้วยนะ ผมจะยกตัวอย่างหลักๆนะครับก็คือปืนลาดตระเวนเนี่ยยิ่งอัพเยอะนะครับมันยิงเร็วขึ้นนะครับ อย่างเรื่องเครื่องขับดันอันนี้มันก็จะเพิ่มความเร็วในการว่ายนะครับเพิ่มเลือดประมาณนี้ถัดมาห้องจัดเก็บนะครับมันคือประสิทธิภาพในการเก็บของของบางชนิดเนี่ยต้องใช้ห้องจัดเก็บเลเวลสูงถึงจะเก็บได้ไม่งั้นเก็บไม่ได้นะถัดมาอันนี้สำคัญมากๆนะครับเรื่องของถังอากาศถังอากาศเนี่ยมันจะบอกว่าปกติอ่ะ10 นาทีเราจะเพิ่มขึ้น10ใช่ไหม stamina มันถ้าเราอัพไปนะครับมันก็จะบวกอีก1ขีดจำกัดของออกซิเจนเราก็จะเพิ่ม100นะครับแต่ของที่ใช้ค่อนข้างเยอะแล้วก็พวกนี้ถ้าเราสังเกตดูเราจะเห็นคำว่าอัปเกรดตรงเนี้ยข้างบนมันจะเป็นเวลา ไอ้ตรงนับถอยหลังเนี่ยมันคือเวลารอนะครับไม่ใช่ว่ากดปุ๊บอัพปั๊บ เกมนี้มันจะเหมือนกับว่ากดปุ๊บเดี๋ยวไปค่อยๆซ่อมให้มันมีตรงนี้ฟังก์ชันนี้เพิ่มขึ้นมาภายใน2นาทีประมาณนั้น robot เก็บของนี่น่าจะคล้ายๆกับตกปลานะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะน่าจะคล้ายกันหาของเยอะมากนะครับในการอัพสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของการอัพเรือการอัพเรือเนี่ยมันจะอยู่ที่ว่าเขามีเงื่อนไขอะไรอย่างเงื่อนไขในการอัพตอนนี้คือเปลือกเลเวล2ตอนนี้เปลือกผมเลเวล3นะครับผมก็เลยอัพได้แล้วก็ใช้ของประมาณนี้ในการอัพเดี๋ยวผมจะให้ดูสั้นๆในการลงน้ำนะว่าตอนลงน้ำเล่นกันประมาณไหน เอาละครับสำหรับเรื่องเรือดำน้ำก็จบแล้วนะครับต่อไปเป็นแผนภูมิดารานะครับตรงแผนภูมิดาราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ถาวรนะผมบอกก่อนว่าหลังจบซีซั่นพวกนี้ก็จะหายไปนะครับอย่างเช่นอันเนี้ย พลังโจมตีซีซั่นเพิ่มขึ้น120นะครับพอจบปุ๊บมันก็จะหายไปนะตรงนี้ที่เหลือก็ลองอ่านเอาเลยครับว่าเราอยากไป node ไหนบ้างในการอัพ skill แบบไหนอันนี้ต้องลองไปอัพกันดูนะครับเพราะผมเพิ่งอัพไปนิดเดียวเองส่วนอันนี้นะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธประชิดซะส่วนมากนะผมไม่ค่อยได้ใช้อาวุธประชิดนะครับผมก็เลยเลือกที่จะอัพอันนี้แทนแล้วก็เราสามารถ reset ตรงนี้ได้นะครับ ถัดมาโหมดเกมนะครับโหมดเกมก็คือเรื่องของ เรือดำน้ำเมื่อกี้นี้ที่ไปเก็บของเนาะก็แคนดี้ก็จะเป็น map ใหม่นะครับสำหรับฟาร์มมีอาวุธ drop มีบอสให้ตีนะครับบอสตรงนี้นะครับถ้าเราตียิ่งเยอะมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะไปขึ้นตรง achievement ในหนังสือนะครับทำให้เราได้รับ point เพิ่ม เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปให้ดูนะครับอันนี้ผมบอกก่อนว่ามันอาจจะยากสำหรับผู้เล่นใหม่นะเพราะว่าตรงนี้มันเหมือนกับว่าผมไม่แน่ใจว่ามันคิดว่าใครทำ damage บอสเยอะสุดหรือ ใคร last shot บอสได้จะเป็นคนได้ของเนาะเดี๋ยวเราไปดูที่หนังสือกันก่อนตอนนี้นะครับเราตีซันเดย์ยักษ์ไป2ตัวใช่ไหม ราชนี3ซันเดย์2ราชนี3ประมาณนี้เดี๋ยวลองไปตีดู ถ้าผมไม่ได้ last shot มันจะได้ขึ้นหรือเปล่า ถ้าไม่ขึ้นนี่ถือว่าโหดเอาเรื่องนะ เพราะว่ากว่าจะไปแย่งเขาให้ได้เนี่ยค่อนข้างยากเพราะคนมันเยอะ แต่ตัวราชินีตัวนี้ผมเห็นคนมันน้อยนะเพราะว่าส่วนมากผมว่าคนมันน่าจะไป ตรงเวทีซันเดย์กันเพราะมัน drop หอกอันนี้เราอาจจะต้องแย่งกับเขานิดนึง ผมไม่ได้ last shot นะเพราะฉะนั้นผมเข้าไปเก็บของเขาไม่ได้นะเดี๋ยวเราลองดูว่ามันขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับถ้าเราไม่ได้ last มันไม่ขึ้นนะอันนี้คือความยากนะครับผมแนะนำว่าอาจจะมาตีตอนกลางคืนก็ได้เนาะคนน่าจะน้อยกว่านี้หรือลองหาทีมมาก็ได้เพราะว่าถ้าเพื่อนฆ่าได้เนี่ยผมว่าน่าจะได้กันทั้งทีมถัดมานะครับก็คืออาณาจักรซันเดย์นะครับตรงนี้จะเป็นดันปาร์ตี้นะครับเวลาบอสตั๋วตรงนี้นะครับมันจะเพิ่มให้วันละ3ใบทุกวันนะครับเก็บได้มากสุด8ใบนะครับแล้วก็บอสตรงนี้ค่อนข้างยากนะผมว่าหลายคนอาจจะลงไปโซโล่กันไม่ได้ก็แนะนำนะครับว่าสร้างห้องแล้วลองชวนเพื่อนเข้ามาเล่นกันนะครับตั้งค่าตั๋วผมก็แนะนำตั้งสุดตลอดนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลาลงหลายๆรอบเนาะยกเว้นว่าจะลงไปช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ตรงนี้ต้องหลบให้ดีๆนะครับโดนแรงมากๆนะ โคตรเกลือเลย พวกนี้ยังไม่เปิดเนาะเห็นนะดู spoil ได้เลยนะ มี drop อะไร เอาเรื่อง สำหรับ2บอสใหม่ก็ประมาณนี้นะครับเมื่อกี้พอเราไป drop อาวุธมาแล้วใช่ไหมเราก็กลับไปรับตรงอัลบั้มได้นะครับวินีค่าบอสไปด้วย ได้โทเค็นมาแล้ว ได้เค้กมา ได้เกียร์มา2อันนะครับแผนภูมิดาราเมื่อกี้ทำอะไรไป อ๋อบรรลุให้12เคไม่มีอะไรเนาะตรงนี้ส่วนโหมดข้างล่างเนี่ยยังไม่เปิดนะครับมันล็อกอยู่แต่ผมเดาว่าอันนี้น่าจะเป็น PVP เนาะ ถ้า quake มันถึงเนี่ยมันน่าจะปลดล็อกตรงนี้แล้วก็เป็น map ที่มันฆ่ากันได้เลยนะครับมีแย่งบอสเหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นบอสใหม่แบบที่เมื่อกี้เราไปแอบดู spoil มาใช่ไหมถัดมาก็เป็นเรื่องของการประลองนะประลองก็เข้าไปยิงกันเฉยๆไม่มีอะไรมากครับ ผมยังไม่รู้นะว่ามันฆ่ากันแล้วมันได้อะไรตรงนี้ ต่อมาก็คือการประลองแบบทีมนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเปิดเป็นเนี่ยจันทร์พุธศุกร์และวันอาทิตย์ ตามเวลาประมาณนี้นะครับ เราลองเข้าไปดูว่าร้านแรกมีอะไรบ้าง ร้านแรกก็จะมี skin นะครับ มีการ์ด ก็น่าสนอยู่ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรมนะครับรายวัน ตั้งแต่ 6 โมงจนถึงเที่ยงคืน งานเลี้ยงที่เมืองหลักเปิดให้ร่วมงานเพื่อรับของรางวัลตามนี้ อีกอันนึงคารวะรูปปั้นนะครับ เปิดทั้งวันทั้งคืน ครั้งแรกนะครับ คุณจะได้รับรางวัลบุญคุณเจ้าเมืองมีโอกาสได้ของตามนี้ อันนี้น่าจะอยู่ที่ไอเมืองใหม่ปะเรื่องรูปปั้นนี่ถ้าใครรู้ก็แจ้งกันได้นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปซีซั่น1นะครับในวันนี้ก็หวังว่าจะทำออกมารวดเร็วทันใจเพื่อนๆนะ แล้วก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม